โน่เจอปูดิโน่ นั่นปะ นั่นนะ
ตาดีกว่าแม่แม่ แข้งเลย ทำแข้งสิ ตาลงไปดูเอง อะไรนะเมื่อกี้ต้องอะไรนะ ด้วยน้ำบัว
ปูจะนำแข้งเหรอ
อืม เย็นช้ำ
มีปูดำดุกดิกอยู่นู่น อันปูดำดุกดิกอยู่
ปูค่ะ
โลเท่าไรนะ
แบบไหนคะ ไอ้นี้300จ้ะ
ตัวเยอะเดียว อันนี้300
จ้ะ
ซึ่งนั้นนะ
ไอ้นี่โล108
โอ้300 2ตัว
ไหนตัวไหนคะ
แม่เหลือดิ
เดี๋ยว เอาอย่างละสองตัวนะ
อ่ะ
ไอ้มีเมียได้ดูคนเมียหน่อยดิ
เมียมีอยู่ตัว ตัวเล็กไม่เอาให้ได้ครึ่งโล
อ่ะเอาได้ถึงโลได้ไหม
90 บาท โต
เดี๋ยวแต่เอาตามนั้นแหละคุณค่ะคิดไปจ้ะ
โอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวครึ่งโล
เออถึงโลวันนั้นถึงโล
ตังมือ 220 บาทจ้ะ
นี่ <laughs> เอา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้จะมาดูจะโล180กับโล300ตัวใหญ่300จะมาดูปูมาปูมาไม่มี
ได้เลยนะ
ไม้มันหนำแข้ง <laughs> เสียหนำแข้ง
ช่วยดีนะ คิดกี่ตังค์สิง เอาตะคิดเดียว
ค่ะ อะไร สิบบาทจ้า
นั่นแหละก็จังคิดเอ็มมันไหม
เนี่ยนะ
ปลูกเมียเธอเพด้วย
อืม
แคบซื้อมาเจอแคบ
ยางเลยต่องาม
เออ
โอ้สองตัวพอซื้อมามั่งเลยเห็นช่วยด้วย
อะไรตัว
พอสองตัวพอ
<laughs>
ได้เลยนะ
มาตั้งสวยช้ำเลย นี่ ปูโล180ตรงนู้น
เจอใช่ไหม
นี่
แต่นั้น 250
นั่นปู
นี่ยังบายดีแข็งแรงดีนะแม่นะ
อ้าว คำว่าแข็งแรงนี่คือลอดอาไป
ไม่ได้มาเที่ยวเลยอะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลย
ลอดอาไป
ดีค่ะ จำแอนนะเบา สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ะนี่เราต่อแล้วเนี่ย
ครับ
แหม
ครับกินไหม
คอยได้นะคอยระมังนะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะคะ อย่างต้นคลิปอะค่ะ ต้นคลิปไปตลาดนัด วัดใหม่มา ก็ได้ปูมา สองเจ้า สองเจ้าแล้วก็3ราคา อันนี้ กิโลละ300ได้มา2ตัว นี่ แล้วก็180ได้มา3ตัว นี่ตัวเล็กๆนะ แล้วก็250ได้มา2ตัวแต่จำไม่ได้แล้วตัวไหน กินตัวใหญ่ก่อนเด้อ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด พริกพริกพริก พริกลอยอ่องตอง โอ้แน่นแล้วเร็ว
ก่อน
พอแน่นเนี่ยมันจะติดเข้าไปในเนื้อ ปูแน่นแล้วมันจะติดเข้าไปในไอ้นี่ มันจะไม่ค่อยหลุด นี่คือก้ามปูเมื่อกี้ เปรี้ยว น้ำจิ้มเปรี้ยว ว่าใส่น้ำตาลเยอะแล้วเชียว แม่ชอบเลือกปูเนื้อแน่นมากแต่แล้วก็เป็น <laughs> มันจะแน่นติดเนื้อแม่เลือกเก่ง ดีไม่โดนแม่ค้าด่า นี่ เวลาเลือกเขาบีบตรงนี้ ถ้าแข็งแปลว่าแน่น แม่บอกมานะคะ ช่วยหลุดมาสวยๆดิเธอ ไม่ค่อยสวย ได้ไปแค่นี้ มันแน่นแล้วมันก็จะติดเนื้อ มันไม่โพรกไง เคยมีคลิปปูโพรกไปแล้วนะ <laughs> นี่กินเปล่าๆ เดี๋ยว กินกับข้าว พริกนี่เผ็ดจริงๆ มันค่ะมัน เอาไปเลยค่ะมัน
เห็นไหมบอกปูเลี้ยงจากเที่ยว
อ๋อ แม่บอกปูเลี้ยงมันจะเขียว เคี่ยวกับอาหารที่กินใช่ไหม
ไม่รู้มัน
กินกันเชียงก่อน มันตัวผมจะคมๆนะ
ปูเลี้ยงคม <laughs> ปูไม่เลี้ยงไม่คม
เออจริงไงครั้งที่แล้วไม่เลี้ยง เพราะไม่คม แม่รู้เพราะว่าเมื่อก่อนเด็กๆแม่หาปูสดๆจากธรรมชาติ <sighs> อืมอร่อยอ่ะ ของเลี้ยงก็อร่อย เนื้อหวานมาก ข้าวปูสดๆเลย <coughs> แม่ไปเบิร์นเก้ามาแล้ว
ปกติกินนิดเดียวไง
กิน กินไปเลยโทรศัพท์ใครเข้ามาไม่รู้แม่ โทรศัพท์แม่
ป่านนี้ไอ
อืม อ่ะติดเข้าไป มัน มันมันมัน ผมต้องเบิ้ลข้าว เราข้าวเพิ่มได้ไหมเราข้าวเพิ่มก่อน ค่ะตัวนี้ไม่นั้น ตัวนี้ไม่แน่นมาก ไม่แน่น อืม กินอีกก้ามหนึ่ง แล้วก็ จะหยุดคลิปไปก่อน ค่อยเจอกันคลิปหน้า เห็นไหมวันนี้มันโผล่มันเอาออกง่ายไหม
จ้า
<laughs> มันก็ง่ายกับการกินนะ สวัสดีปีใหม่จีน จุนเจียยุอีซินนี่ว่าใช้ค่ะ บ๊ายบาย